สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูออในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องบ้านของเรา แบบของบ้านและวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้าน ก่อนอื่นไปฟังนิทานก่อนเลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่กับแม่หมูในบ้านหลังเล็ก ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องออกจากบ้านไปและเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง แม่หมูจึงเรียกลูกหมูทั้งสามตัวมาใกล้ๆ ลูกๆที่รัก ได้เวลาที่พวกหนูจะต้องออกไปเผชิญโลกกว้างแล้ว จงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะนะ แต่อย่าลืมล่ะ ไม่ว่าพวกหนูจะทำอะไร จงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด นี่คือวิธีเดียวที่ดีที่สุดในการอยู่รอด ทั้งรู้สึกเศร้าน้อยๆ และตื่นเต้นหน่อยๆ ลูกหมูสามตัวก็บอกลาแม่หมู และออกเดินทาง หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง พวกเขาเจอพื้นที่ ที่ที่เขาสามารถสร้างบ้านอยู่ได้ ลูกหมูตัวสุดท้องมุ่งมั่นที่จะสร้างบ้านด้วยฟางให้ได้ เขาคิดว่านี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดสำหรับการสร้างบ้าน เขาจะได้มีเวลาเหลือมากมายไปเล่นสนุก เจ้าตัวเล็กสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยในวันเดียว เขาตะโกนหาลูกหมูตัวอื่นๆ
นี่ทุกคน ฉันเสร็จแล้วนะ
ลูกหมูตัวโตจึงมาดูบ้าน
โอเค แต่บ้านหลังนี้มันไม่มั่นคงเอาซะเลย นายจะป้องกันตัวเองจากหมาป่ายังไงล่ะ
ลูกหมูตัวสุดท้องไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของพี่ชาย
ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ได้ อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ลูกหมูตัวกลางตัดสินใจสร้างบ้านจากไม้ เขาเก็บกิ่งไม้มาจากในป่าเพื่อสร้างบ้านไม้หลังเล็กๆ บ้านเขาใช้เวลาสร้างทั้งหมดสามวัน บ้านหลังนี้ดูมั่นคงมากกว่าบ้านที่ทำจากฟางนิดหน่อย ลูกหมูตัวโตเดินมาหาเขา
น้องชายที่รัก นายทำได้ดีมาก แต่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลยนะ บ้านหลังนี้จะป้องกันเจ้าจากหมาป่าได้เหรอ
ลูกหมูตัวกลางตอบ
ไม่ต้องห่วง บ้านนี้ปลอดภัยมาก โอเค อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ในระหว่างที่ลูกหมูสองตัวกำลังมีความสุขอยู่ในบ้านหลังใหม่ ลูกหมูตัวโตก็ทำงานตลอดเวลา เพราะเขาสร้างบ้านจากอิฐและหิน ลูกหมูตัวอื่นคิดว่าความพยายามของเขานั้นไร้ประโยชน์ พวกเขาจึงเล่นสนุกฆ่าเวลาไปวันๆ
นายจะทำให้ยุ่งอย่างนี้ทำไม ในเมื่อนายสามารถทำเสร็จเร็วแบบเราได้ จะกลัวอะไรขนาดนั้น
ลูกหมูตัวโตไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น เขาทำงานเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ และสร้างบ้านที่ทำจากอิฐและหินได้สำเร็จ วันต่อมา หมาป่าผู้หิวโหยก็เข้ามาใกล้ๆบ้านพวกเขา ก่อนอื่นเขามายืนหน้าบ้านที่ทำจากฟาง ลูกหมูตัวสุดท้องกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านฟางของตัวเอง หมาป่าเคาะประตูเรียก
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย แกทำอะไรฉันไม่ได้ บ้านฉันแข็งแรงพอ
หมาป่าจึงขู่คำรามและพ่นลมใส่บ้าน แต่ลูกหมูตัวน้อยก็หนีไปได้ด้วยความยากลำบาก และเขาวิ่งไปยังบ้านพี่ชายที่ทำมาจากกิ่งไม้ เขาเคาะประตู เมื่อลูกหมูตัวกลางเปิดประตู ลูกหมูตัวสุดท้องก็ถลาเข้าไปข้างใน
เร็วเข้า ปิดประตู เดี๋ยวหมาป่าเข้ามาได้ ไม่ต้องห่วงหรอก มันทำอะไรในนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
สักพักหนึ่ง หมาป่าก็มาที่บ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สอง และตะโกนเข้าไปข้างใน
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำราม และเป่าบ้านกระจุย แกพังบ้านฉันไม่ได้หรอก
หมาป่าจึงขู่คำรามและพังบ้านกระจุย ลูกหมูทั้งสองวิ่งไปที่บ้านของหมูตัวที่สาม โดยที่แทบจะหนีจากหมาป่าไม่รอด
พี่ครับ หมาป่ากำลังมาทางนี้ เราจะทำยังไงดี
หมูตัวโตตอบด้วยความมั่นใจ
ไม่ต้องห่วง หมาป่าเข้ามาไม่ได้หรอก
สักพักหนึ่ง หมาป่าผู้หิวโหยก็มาถึงบ้านหมูตัวที่สามที่ทำมาจากอิฐและหิน และตะโกนใส่ลูกหมูทั้งสามตัว
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำราม และเป่าบ้านกระจุย อย่าคิดแม้แต่จะลอง เจ้าหมาป่าวายร้าย แกเข้ามาไม่ได้หรอก
หมาป่าโกรธมาก เขาคำรามใส่บ้าน แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เขาทำลายบ้านหลังนี้ไม่ได้ เขาพยายามแล้วพยายามอีก แต่ก็ไม่สามารถขยับอิฐได้สักก้อนเดียว จนในที่สุด ด้วยความเหนื่อยล้า หมาป่าตัดสินใจลองอีกวิธีหนึ่ง เขาเห็นปล่องไฟบนหลังคา และเริ่มปีนขึ้น เมื่อรู้ว่าเจ้าหมาป่ากำลังปีนขึ้นหลังคาและจะลงมาทางปล่องไฟ ลูกหมูรีบจุดไฟในเตาผิง ใต้ปล่องไฟ และวางถังน้ำใบใหญ่ไว้บนไม้ หมาป่าปีนขึ้นปล่องไฟและรีบโยนตัวลงมา เขาตกลงไปในถังน้ำเดือดทันที
อ้าช่วยด้วย ฉันโดนเผา ช่วยฉันที อ้าช่วยด้วย
เมื่อปลอดภัยจากหมาป่าในที่สุด ลูกหมูก็กอดกันอย่างมีความสุข ลูกหมูสามตัวไปที่บ้านแม่หมูในวันต่อมาเพื่อเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกหมูตัวเล็กมาใกล้ๆแม่
แม่พูดถูก ไม่ว่าเราจะทำอะไรในโลกนี้ เราต้องทำให้ดีที่สุด ถ้าเราตั้งใจทำสิ่งใดจริงๆ มันก็จะสำเร็จ
หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ลูกหมูสองตัวก็ไม่เคยขี้เกียจอีกเลย พวกเขาทำงานหนักเหมือนพี่ของเขา และใช้ชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุข
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสนุกกันหรือเปล่าเอ่ย จากนิทานที่เด็กได้ดูเด็กๆคิดว่ามีบ้านแบบไหนกันบ้างคะ ใช่แล้วจ้า หนึ่ง บ้านฟางทำมาจากฟาง สอง บ้านไม้ทำมาจากไม้ สาม บ้านปูนทำมาจากอิฐหรือปูน สี่ บ้านตึกทำมาจากอิฐหรือปูนนั่นเอง และบ้านทั้งสี่แบบนี้จะมีลักษณะของบ้านที่เหมือนกันนั่นก็คือ หนึ่ง มีหลังคา สอง มีหน้าต่าง สาม มีประตูนั่นเอง
เรียนรู้สระแอะ น่ารู้นะคะ อ่านว่าสระแอะ พอ แอะ แพะ กอ แอะ แกะ ทอ แอะ แทะ ฉอ แอะ แฉะ คอ แอะ แคะ สระแอะน่ารู้นะคะเด็กๆ ใบงานเสริมทักษะ ใบงานวันนี้นะคะคำสั่งให้เด็กดูภาพน้องก้องกับน้องโบมาเที่ยวพักผ่อนที่บ้านพักตากอากาศบนเนินเขาแล้วระบายสีสระแอะในคำนะคะ ใบงานสร้างสรรค์ ให้เด็กเลือกหน้าบ้านและหลังบ้านที่ชอบ ตัดแปะติดบนกล่องนมและระบายสีให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ